แต่ที่ว่ารับ200คนเพราะว่าเห็นว่ามันออฟไลน์ไงก็เลยเอามา
050 เชิญช่อง 44 ค่ะ
เราขออนุญาตเริ่มต้นนะครับวันที่7
ถ้าประกาศอันนี้แล้วเนี่ยนะคะขอให้ขึ้นไปข้างบนนะคะ หมายเลขคือ5
เชิญช่อง 11 ค่ะ 8 เชิญช่อง 8 ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ได้ทำ
ปัญหาเรื่องการทำบัตรหนังสือเดินทางนี่เป็นไงบ้างครับ
ปัญหาตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้วนะคะหลังจากที่ทางกระทรวงได้รับการอนุมัติ
ครับ ฮะ
ได้รับอนุญาตให้สามารถที่จะเข้าไปใน back office นะคะ
ครับ
เพื่อ เปิดระบบนะคะ การเชื่อมต่อระหว่างต่างประเทศและต่างจังหวัดนะคะ
ครับตอนนี้ทำวันเท่าไหร่ครับ
ณวันนี้นี่วันนี้กับพรุ่งนี้ยังรับจำนวนจำกัดคือ200 รายต่อวันนะคะแต่ว่าถ้าเริ่มตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปคือวันที่10
ครับ
กุมภาพันธ์เนี่ยเราไม่ได้จำกัดจำนวนแล้วนะคะ เปิดรับได้ตามระบบออนไลน์ตั้งแต่
อ๋อ
8:30 จนถึง 16.30 น.นะคะ
ครับปกตินี้
โดยไม่จำกัดจำนวนค่ะ
ครับถ้าจำกัดจำนวนนี้เราได้วันเท่าไหร่ครับถ้าไม่จำกัดจำนวนนะฮะ
ถ้าไม่จำกัดจำนวนนี่ในสถานการณ์ปกติที่จังหวัดนี้จะรับได้ประมาณ คือเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถึง 4:30 เนี่ยประมาณ300 กว่าเกือบ400 รายต่อวัน
ครับ